ช่วงนี้ขอมาก็จัดให้ เราจะไปเรียกว่าเพลงไทยก๊อปปี้มาก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจดีกว่า งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ เพลงไทยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากต่างประเทศ ที่คนไทยฟังแล้วต้องเลิ่กลั่กอย่างแน่นอน จะมีเพลงไหนกันบ้าง ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย สิบ เพลงใจละลายจากซาซ่าในปี สองพันหนึ่ง กับเพลง Holler Space Girl ในปี สองพัน แม่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาเยอะเลยแหละ
แรงต้านทานใดๆใจละลายใจละลายใจละลาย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  Play my game, yeah. Scream my name. Oh.
เก้า เพลงอยากให้เธอเห็นกับตาจากลิปออย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลง It's Gonna Be Me ก็แอบคลับคล้ายคลับคา น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาด้วยแหละ
อยากให้เธอมาเห็นกับตา ว่าคนที่เธอรักมากมาย Every little thing I do never seems enough for you. You don't wanna.
แปด เพลงพรุ่งนี้ไม่สายจากทาทายังในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า กับเพลง Saving Forever for You ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เรียกได้ว่าดนตรีก็แอบคล้ายกันอยู่นะ
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วัน Saving forever for you.
เจ็ด เพลงจำฝังใจจากไมโคร ในปี หนึ่งเก้าแปดหก
จากวันที่เคยมาพบมาเจอกัน จากวัน
แม่เรียกได้ว่ายุคนั้นเพลงเพลงนี้ฮิตฮอตกันสุดๆ วัยรุ่นยุคนั้นเขาร้องกันได้ขึ้นใจ มันไปคลับคล้ายคลับคากับเพลง Empty Rooms จาก Grey Moles ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม
It's hard to take when love grows old. The days ที่เคยร่วมทาง กลับมากลายเป็นแค่ฝัน
หก เพลงผ่านตาจากแดนวรเวทที่อัปโหลดใน YouTube ปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งมันก็ไปคลับคล้ายคลับคลากับเพลง Stay the Night จาก James Blunt ที่อัปโหลดในปี สองพันสิบ เรียกได้ว่านอกจากเพลงจะคล้ายกันแล้ว เอ็ม วี ยังคลับคล้ายคลับคากันอีก เรียกได้ว่าแรงบันดาลใจมันล้นเหลือ
เธอยังเดือดร้อนไม่ได้กำลังจะนอกใจ ก็ฉันแค่มองผ่านตา
We had something, yeah. And if this is what we've got, then what we've got.
ห้า เพลงยามจากกรมนูนที่อัปโหลดในปี สองพันสิบ
เมื่อมองฟ้า
ซึ่งมันไปคลับคล้ายคลับคากับเพลง See Back ที่อัปโหลดในปี สองพันเก้า
แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมไม่
Cumalah hatiku senyum.
สี่ เพลงอย่างน้อยจาก Big Ass ที่อัปโหลดในปี สองพันแปด
มีใครบางคนให้คำ
ที่มันไปคลับคล้ายคลับคากับเพลง Wherever You Go จาก The Ceiling ซึ่งเป็นเพลงในยุค สองพัน แต่มารีเมิกซ์อีกครั้งในปี สองพันเก้า
So lately been
เรียกได้ว่าฟังแล้วแทบจะแซกแผ่นดินหนีเลยทีเดียว น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมามากพอสมควรกับเพลงเพลงนี้
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ If I could, then I would. I'll go.
สาม เพลงอยากให้เธอลองที่อัปโหลดในปี สองพันสิบสอง
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวย
ซึ่งมันไปคลับคล้ายคลับคากับเพลง Out of Mind จาก Colbie Caillat ที่อัปโหลดในปี สองพันแปด
Told you I'd be back, and all I want is to be friends, and we all Right.
อย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาชี้แจงและขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรียกได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์เข้าใจผิดกันและกล่าวว่าไม่มีเจตนาที่จะลอกเลียนเพลงของคนอื่น
อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอม
And as the time passes by, I fall.
สอง คืนและคืนเท่านั้นจากแกงส้ม The Star เรียกได้ว่าเป็นเพลงฮิตฮอตที่อัปโหลดในปี สองพันสิบสาม คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
เดี๋ยวนะ
แต่แต่แต่มันกลับไปคลับคล้ายคลับคากับเพลง Love จาก Primary ซึ่งเป็นเพลงเกาหลี
Let's go. วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง 두근거림조차 느껴져 I wanna be loved.
หนึ่ง แฟนเก่าจากราบดูนที่อัปโหลดในปี สองพันสิบ
เธอวันนี้ เธอช่างมีความสุขไม่เหมือน
ซึ่งมันไปคลับคล้ายคลับคากับเพลงของอินโดนีเซียกับเพลง Exist จากพาดามูที่อัปโหลดในปี สองพันหก
Tiada kusangka sejak detik itu kau mem
อยากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ
Dari percayalah janji.
เป็นอย่างไรบ้างล่ะกับวงการเพลง เรียกได้ว่าวงการในสมัยก่อนเขาได้รับแรงบันดาลใจมาเยอะพอสมควร ซึ่งเรียกได้ว่าในสมัยก่อนมันก็ไม่แปลกเลยจริงๆ ที่หลายเพลงจะมีดนตรีทำนองที่คล้ายๆกัน เนื่องจากสมัยก่อนประเทศไทยได้รับแรงบันดาลใจจากอเมริกา ยุโรป เอเชีย มาเยอะพอสมควร เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ก็จะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวแอดลงไปอ่านและกดใจให้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ